มามากินข้าวครับกินข้าวข้าวเช้าครับข้าวเช้า
ซอยจุกับสะบ่าวอุทัย
บ่าวอุทัยคนโก้หนุ่มยโส เวลาหน้าวันเกี่ยวข้าวอย่างนี้ครับ
บ่ต้องซอยดอกไปกินบ่ได้ดอก
แม่นบ่
เออ มาครับ
ครับเนื้อโอ้ยเนื้อสดๆร้อนๆครับเนื้อสดๆใหม่ๆอยู่เมยวดี เสียใจเพราะมีเครื่องครัว เอาแม่ กินแม่ครับสองสาวนี่
ครับผม
มาแบงมาแบงมามาอย่าพาอย่าพาอย่าพาลงมือมากินข้าวก่อน โอ้ย
แปรงฟันยัง
ยังอยู่แม่ตื่นมาแม่ กินโลดแม่ โอ้ย
เราบอกว่า ฮะ
ปิ้งไก่เห็นไหม
ไก่ตัวกระป๋องไก่
มาครับมามามา
ก้อน
ซาซิมิ
ก้อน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  ขาแกเลย
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยมันก็สุดยอดไปเนี่ยนะครับ